3 2พร้อม สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดอีกครั้งนะครับ วันนี้มาจะรีวิวกับรถเกี่ยวข้าวคอรวงของอิซากินะครับ เดี๋ยวจะไปหาลูกค้าที่จังหวัดลำปาง ตัวนี้จะเป็นตัวอิซากินะครับ เดี๋ยวดับเครื่องแป๊บนึงเสียงดังตัวนี้เป็นรหัสอะไรมาดูข้างๆ ตัวนี้เป็นรหัส 433 นะครับ 433 Foster นะครับผม Frontier ถังเก็บข้าวประมาณ 400กิโลถึง 500 โลนะครับ 4 แถว 33 แรงม้าดีเซลนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูด้านหน้ากันว่าเป็นยังไง เราก็มี swing driver ให้ด้วย 2 อันเหมือนกัน แต่เป็น swing driver แบบนี้ครับแบบก้านนะครับทำหน้าที่อะไรเวลาเราเกี่ยวข้าวขึ้นมาเนี่ย มันก็จะสางให้เหมือนกันนะครับ มี 4 แถวดับไง ดูตรงนี้นะ นี่ 1 2 แถวนะครับ ตรงกลางไม่มี 3 แถว 4 แถวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เพิ่มอีก2เป็น 5 เหมือนกันนะครับ บางรุ่นจะมีตัวเสียบตรงนี้ใช่ไหมแต่ผมมองว่า ใช้แค่นี้ผมว่าเร็วกว่าไวกว่านะครับผมนะ ตัวนี้มีตัวเกียร์ ตรงนั้นบนตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์สำหรับ ปรับ control ตัวงาเกี่ยวข้าวให้เร็วหรือช้าตามใจเรา ถ้าเร็วสำหรับข้าวนอนล้มนะครับหนา ถ้าโยกมาอีกเกียร์หนึ่งถ้าวิ่งช้าๆเนี่ยแสดงว่าเอาไว้เข้าตั้งนะครับ ข้อดีคือเข้าตั้งมันก็จะไม่ต้องเข้าตู้เร็วเกินไปนะครับ ตัวนี้เป็นท่อส่งข้าวยาว3.50 เมตรนะครับผม ต่อไปก็ไปดูเบาะและเครื่องยนต์กันคู่มือภาษาไทยแปลให้แล้วนะครับ ที่ลำปางนะครับผมเราเปิดตู้นะครับเราก็เปิดอย่างนี้นะครับ เปิดมาอย่างนี้ปุ๊บเด้งมาอย่างนี้อันนี้เปิดถังเก็บข้าวนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมอีซากินะตัวนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้วนะครับคู่มือภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองขับ เดี๋ยวขับก่อนจะขับรถ ตัวนี้ต้องสอนครับตัวนี้นะเวลาเปิดมาจับตัวนี้นะ จับตัวนี้นะ เปิดตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีคันโยกตัวนี้นะเห็นไหมคันโยกตัวนี้นะครับ ดึงเข้ามาหาตัว กดลงมาที่สุดนะครับ กดสุดแล้วเขาเรียกปลดล็อกนะ แล้วเอื้อมมือเข้าไปเห็นไหม เอื้อมมือเข้าไปสีฟ้านะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับปึ๊บมันจะเปิดถังมาได้นะครับ ผม แล้วตัวฝาตัวนี้มันจะเด้งออกมานะครับทันไหมทันไหมทันเนาะ นะครับยกมานะพี่ที่ลำปางนะครับ ผมเปิดถังมาอย่างนี้กว้างๆเลยไหมครับ กว้างๆเลยเรียบร้อยมองเห็นเนาะตัวนี้เป็นถังน้ำมัน ตัวนี้เป็นถังน้ำมันดีเซลนะครับ ผมนะกองน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้กองน้ำมันอยู่ตรงนี้นะนี่กองน้ำมันนี่กองน้ำมันดีเซลนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้คือตัวนี้มันเป็นตัวส่งข้าวนะครับ คือเป็นตัวล็อกเห็นไหมฮะมันต้องให้เข้าล็อกนะ ลูกค้านะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าล็อกเนี่ยมันจะดึงข้าวไม่ขึ้นนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมนะ ต่อไปก็ท่อนะครับแนะนำนะนี่คือท่อขาวนะครับ จะเป็นท่อขึ้นถังเก็บนะครับ ท่อนอนท่อนี้ท่อเอียงนะครับสำหรับนวดรอบ2นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ตรงนั้นนะครับ ผมนะแบตเตอรี่อยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นมีข้าวเดี๋ยวต้องเอาข้าวออกใช่ไหมมีข้าวอยู่ ในสกรูนึงด้วยนะนี่ โอ้เต็มเลย นะต้องออกก่อนวะไม่เป็นไรเดี๋ยวทำคลิปก่อนแล้วกัน มาต่อ ไปตอนนี้เปิดตู้ฝั่งนี้แล้วใช่ไหมครับต่อไปฝั่งนู้นครับผมมาฝั่งนี้ ตัวนี้นะครับฝาหน้านี้เปิดได้นะครับเดี๋ยวผมวิธีการเปิดจะมีหมุดอยู่ตรงนี้นะ นี่หมุดใช่ไหมครับนี่หมุดใช่ไหมเราเอื้อมมือไปข้างหลัง ใช่วะตาเอื้อมมือข้างหลังวะใช่เอื้อมมือด้านหลังนะมันจะมีล็อกอยู่อันนึงนะครับเปิดล็อกนะครับเปิดล็อกขึ้นยกขึ้นนะครับแล้วก็โยกได้ โยกเสร็จปุ๊บแล้วก็ดันสลักตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอันนึงเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็มีมีกิ๊บด้วย มีกิ๊บด้วยอันนึงมีสลักแล้วมีกิ๊บแล้วก็ดึงมันออกมาอย่างนี้นะครับเป็นสลักงี้ไหมมีตัวกิ๊บล็อกอย่างเงี้ยมองเห็นในกล้องใช่ป่ะ ก็พอเสียบสลักล็อกแล้วนี่ล็อกอีกทีนึงนะครับวิธีการ ฝานี้ก็ยกออกมาได้อย่างนี้เลยอย่างนี้นะครับ นะสไลด์ขึ้นมาอย่างนี้ผมเปิดให้ดูฝาเดียวนะ แค่นี้ไหมครับ โอเคทุกฝาเปลี่ยนเหมือนกันเปิดเหมือนกันหมดเลยนะครับเราสามารถเช็คโซ่ได้โซ่ตึงกำลังพอดีนะครับผม ตึงไม่หย่อนเกินไปนะครับนิ้วงาแล้วก็ตัวล็อกมันจะมีตัวล็อกคืออันนี้เห็นไหมฮะ เราเดี๋ยวกดสไลด์ขึ้น แล้วก็มีล็อกตัวบนล็อกตัวบนไหม อันนี้ครับสไลด์ขึ้นนะ ผมจะประกอบเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปปกติวางข้างล่างก่อนนะ ปึ๊บแล้วเก็บนิ้ว นะครับแล้วเราก็ดันขึ้นนะครับ แนะนำให้ดันค่อยๆดันขึ้นให้เข้าล็อกนะไม่เข้าล็อกเดี๋ยวมันหลุดนะครับ นะเข้าล็อกแล้วปุ๊บไม่เข้าเว้ย เดี๋ยว ข้อมูลเข้าก่อน เดี๋ยว เข้าแล้วนี่นะเข้าล็อกตัวนี้นะตัวนี้หนึ่งตัวบนพอเข้าเราจะเป็นตรงนี้ พอเข้าเสร็จจากนั้นเราก็ใส่สลักลงไป ใส่ลงไปแล้วก็มีกิ๊บล็อกแต่จริงๆกิ๊บล็อกนะใส่ที่หลัง ใส่ตัวล็อกก่อนนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายข้างหลังให้ดูนะ เพราะว่ากล้องเอื้อมไม่ได้ แต่ตอนนี้จะหารูเจอเปล่า <laughs> ลืมคิด ก็ใช้งมมานะครับคุณลูกค้าครับ <laughs> แทงตรงไม่ตรงแล้วแต่เลย เดี๋ยวหารูก่อนโอเคเจอรูแล้ว ครับ ถ้าไม่ใส่นะอาจจะฝาหลุดได้นะครับผมแล้วก็ข้าวพันได้ถ้าไม่ใส่ เดี๋ยวหมุนรูให้ตรงก่อนนะครับถ้าหารูไม่ตรงนี้ก็ ใช้ประสบการณ์เอาเองนะครับผมบอกก็เลยอันนี้ แต่ถ้าไม่ใส่หลุดแน่ จริงๆเปิดฝาข้างได้นี่หว่า เปิดตัวนี้ก็ได้ นี่แหละเปิดฝาข้างออกมาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นถังน้ำมัน โชคนะครับ ใส่ถอดข้างง่ายกว่าแฮะ นะแค่นี้ล็อกแล้วก็ใส่ลงไปนะครับนี่ถังน้ำมันแยกนะครับตัวแยกอยู่ตรงไหนวะ ตัวแยกไฟฟ้าอยู่ด้านหน้า อยู่ตรงนี้ด้านบน เดี๋ยวพี่ไปส่งของเขาสอนให้เองแหละ <laughs> เนี่ย ตรงนั้นละ เจ้าต้องลืมเติมน้ำมันวะเติมมันเพิ่ม มันหมดไม่เป็นไรครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสปอตไลท์เสริมมาให้ใหม่นะครับ โอเคปิดแล้วก็ จำหัวนี่หน่อยนะแล้วก็ ล็อกนะครับ ทำคลิปไว้ก่อนเพราะว่าเกี่ยวข้าวปีหน้าใช่ไหมเราก็เลยทำคลิปไว้ให้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจำไม่ได้ ก็คุณลูกค้าที่เจ้าของอันนี้ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็ไฟหน้าโอเคอันนี้เธอปรับคอรวงนะ ปรับคอรวงนะครับอันนี้เป็นก้านเล็กนะก็คือเท่ารถรุ่นใหญ่แล้วคือปรับเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวไม่เหมือนบางคันที่ปรับทั้งคอนะครับ อันนี้จะง่ายกว่าแต่ว่ามองเห็นยากกว่าแนะนำว่า ให้ยืนดูนะฮะ อันเนี้ยถ้ายกขึ้นอ่ะข้าวสั้นถ้ายกลงอ่ะข้าวยาวอธิบายอีกครั้งนะ ยกขึ้นสูงๆเนี่ยข้าวสั้นข้าวลงยืดลงไปเนี่ยข้าวยาวนะอย่าจำผิดนะครับเพราะว่ายอดข้าวจริงๆคือข้าวแค่นี้ ที่ผมสอนไปคลิปก่อนสอนผิดนะฮะบอกไว้ก่อนเลยที่บอกยอดข้าวห้ามเกินตัวนี้ใช่ไหมเอาเป็นว่าเข้าให้สั้นที่สุดแต่ดีสุด <laughs> นวดเร็วสุดนะครับเอาแค่นี้พอเอาแค่รวงนะครับแล้วก็ตัวฟางออกข้างๆไว้นะครับ ตัวนี้ปุ่มฉุกเฉินตรงนี้ห้ามกดนะกดดับเลยนะครับเวลาดันตู้เปิดตรงนี้ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับดันขึ้นอย่างนี้เลย มันจะมีโชคอยู่นะครับแล้วก็เช็คตู้นวดได้นะครับฝาข้าง ตัวนี้อิซากิต้องสอนนะครับเพราะว่าจะไม่เหมือนกับคูโบต้ายันมาเปิด ยกขึ้นมา แล้วก็วางเดี๋ยวก็วางก่อน แล้วก็ตัวล่างเปิดให้หมดเลยนะผมเปิดหมดเลยนะนี่ด้วยนะครับเปิดล่างด้วย อ๋อแล้วก็อิซากิตัวนี้จะมีคู่มืออยู่นี่เลยนี่ กลับหัวมานะนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจภาษาญี่ปุ่นนะสนใจภาษาอังกฤษนะครับ S C S B พวกนี้นะครับอยู่ตรงนี้ การตั้งโซ่อยู่ฝั่งนี้ครับนะแล้วนี่เป็นปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้เป็นการตั้งสกรูนะครับสกรูอยู่ทรงไหน ก็คือถ่ายรูปเก็บไว้ที่บ้านแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องหาย แล้วก็ ตัวนี้คือพัดลม นี่คือพัดลมนะครับ ลูกค้าจำเป็นนะเวลาเปิดอย่างนี้ก่อนแล้วก็ test เครื่องก่อนจะลงเกี่ยวข้าวนะแนะนำว่าเปิดก่อนแล้วก็ ขึ้นตัวนวดอะไรก่อนแล้วก็เช็คดูตัวนี้คือพัดลมสายพานตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับตัวนี้สกรูขึ้นถัง สกรูตัวนี้นะต่อจากพัดลมมานะลูกที่3นะขึ้นถังเก็บข้าว พอถัดมา ลูกที่เดี๋ยวนะอันนี้ลูกรอบไม่นับแล้วกันนะ นี่พัดลมสกรูขึ้นถัง สกรูนวดรอบ2นะก็คือตัวเอ็นที่เราดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวดึงกดลงไป แล้วก็ยกขึ้นตัวนี้เป็นตัวระบายข้าวนะครับ เนี่ยครับนี่เราก็มีข้าวที่เราลอง test ให้แล้วนะครับนี่ ข้าวไทย test ข้าวให้แล้วนะครับปล่อยข้าว เราเขย่าเขย่าอย่างนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนล้างข้าวนะครับ ต่อไปก็ตัวฝาหลังสุดตัวนี้เป็นตัวสับฟาง ตัวสับฟางนะครับ ตัวสับฟางเวลาปล่อยเปิดนะครับก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมสายพานมันตึงอยู่ใช่ไหมครับ ลูกค้าห้ามลืมนะครับคือตัวนี้นี่ตัวนี้ เราดันเข้าไปนะครับดันแล้วปล่อยลงสายพานจะหย่อน ถ้าลืมดันอ่ะตัวสับฟางไม่ทำงานนะฟางติดตูดนะต้องดันให้ได้ล็อกนะแล้วสายพานต้องตึงนะครับ โอเคถ้าไม่ตึงนะครับมีตัวนี้ตั้งอยู่เห็นไหมมองเห็นไหมในกล้อง ตัวนี้มีน็อตสไลด์ได้เพื่อตั้งให้ตึงกว่าเดิมได้สไลด์ได้เพื่อตั้งให้ตัวนี้มันตึงขึ้นนะครับ แล้วก็ปลดสายพานออกนะครับตัวล็อกอยู่นี่นะ นี่แล้วก็ดึงเลย ดึงออกเลย นี่คือด้านหลังตัวสับฟางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกระทายข้าวนะครับ ตัวนี้แต่งได้อีกหน่อยนึง มีพัดลมตัวบนพัดลมตัวนี้สำคัญนะครับ นี่พัดลมตัวบนเอาฟางออกนะครับตัวนี้เป็นตัวกระทายข้าวนะฮะ โอเคตัวนี้ก็เช็คข้างหลังหมดแล้วนะครับต่อไปไปดู ตัว เราเปิดด้านหลังแล้วนะ ต่อไปดูตู้นะครับแนะนำว่าเนี่ยสังเกตไหมเนี่ยเป็นรูปมือ เราจับดึง ดึงแล้วเปิดได้เลย นะฮะ ปิด ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่จริงจุดสังเกตก็คืออันนี้นะสำคัญคืออันนี้ ถ้าอันเนี้ย มันเข้าไปแล้วมันไม่ลงร่องเนี่ยมันเกี่ยวข้าวไม่ขึ้นนะ ตัวเราเปิดอ่ะมันเปิดแล้วดูด้วยครับเปิดมาอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้ต้องคอยยกด้วยนะครับ มันต้องอยู่บนร่องโซ่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวข้าวไม่ขึ้น อาจจะสอนเปิดตู้ครับ อันนี้คือตะแกรงตู้นวดนะครับตะแกรงตู้นวดนะครับ เราดึงมาตรงๆเลย นึบ นี่ครับดึงมาตรงๆเลยมี2ชั้นอันนี้เรา ทาน้ำยากันสนิมให้แล้วนะครับ1แผ่น แล้วก็2แผ่น เลิกใช้งานแนะนำให้ถอดมาทำความสะอาดใหม่ทุกครั้งนะครับข้างในเห็นตะแกรงไหม อันนี้ตะแกรงกระทาย แล้วก็กระแทกนี่ตะแกรงร่อนข้าวนะครับตะแกรงร่อนข้าวตัวนี้อีสกิจะมีให้ปรับทั้งหมด4เบอร์อันนี้คือเอ็นสุดแนะนำให้เป็นเอ็นสุดนะครับตัวปรับจะอยู่ด้านบนตรงนี้เมื่อกี้ต้าแปลยังตัวนี้นะ ชี้ไปยังตัวนี้นะตัวนี้ปรับตะแกรงอันนี้คือเบอร์ต่ำสุดตัวนี้คือปรับลมอันนี้คือปรับตะแกรงอันนี้ปรับลมเดี๋ยวแปลให้ใหม่เดี๋ยวต้าแปลใหม่เอาตะแกรงปรับลม ปรับให้เอ็นไว้ก่อนนะครับเพราะข้าวไทยฟางเยอะนะครับเอ็นไว้สุดๆเลยลมแรงสุด ลมตอนนี้ผมปรับแรงสุดนี่คือลมนี่ดูนี่เนี่ย เห็นไหมเห็นคลิปนี้ไหม เนี่ยคลิปตัวเนี้ยถ้าโยกปุ๊บไปมันจะปิดลมเบาแล้วก็มองเห็นปะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย เนี่ยปุ๊บเนี่ยมา ลงไปหน่อยหนึ่งเห็นไหม ถ้าโยกมาตรงนี้ปุ๊บโยกมาเบอร์กว้างสุดอย่างเดียว นะครับแนะนำว่าลมแรงสุดดีกว่านะครับแรงสุดเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นตู้นวดแล้วก็เคลียร์ข้าวก่อนนะ อ๋อตัวนี้หมดยังวะอันนี้หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วตัวนี้หมดแล้ว ตัวนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเดี๋ยวให้ดูตรงตะแกรงนะเดี๋ยวผมขึ้นตู้นวดแล้วก็เคลียร์ฟางออกก่อน ฮัลโหลเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงได้ไหมครับพอดีผมอยู่เสียงดังมากเลยแป๊บนึงแป๊บนึงครับครับ ข้าวออกไปหมดเลย ดัน พอไว้ก่อนพอไว้ก่อนแล้วแหละเดี๋ยวบอกเรามัน